ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็มีเวลานะครับ มาฉีดยาให้พี่ให้น้องนะครับ ยาคุมหญ้านะครับ อยู่สวนหมากสาลีนะครับ ริมโขงนะครับ บ้านพวกนะครับ อันนี้ก็ใส่สารนะครับ อะลาคอนะครับ ฉีดนะครับ ทั้งหมดอยู่นี่ก็ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ ฉีดก็เรียบร้อยแล้วก็มาทำความสะอาดเครื่องนะครับ นี่ครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ เพื่อสิเข้าบ้านนะครับ ไปสีข้าวต่อนะครับ บัดนี้นะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงบ้าน อันนี้เป็นบ้านพวกนะครับ ต่อจากบ้านหัวหาดมานะครับ อันนี้บ้านพวกนะครับ เห็นบ่ครับ ขาวๆอยู่พุ้นนั่นเป็นน้ำเบิดนะครับ มันน้ำนะครับ น้ำโขงนะครับ อันนี้ครับ รถแมคโครสองคันนี้กับรถอันบดดินนะครับ รถเหยียบขี้ดินนะครับ เพิ่นสิมาเฮ็ดกันทรุดนะครับ นี่ครับ กันทรุดอยู่ริมโขงนะครับ มื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็แม่นหญ้าครับ หญ้าลูซี่นะครับ เพิ่นปลูกไว้ให้แบ้นะครับ อันนั้นก็เป็นสวนหมากสาลีนะครับ นี่สวนหมากสาลีนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็มาฉีดพ่นนะครับ คุมหญ้านะครับ อยู่สวนหมากสาลีนะครับ คือเก่านะครับ ฉีดแล้วเราก็สิไปสีข้าวพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เกิดมาจะแม่นมันทุกข์มันยากนะครับ จะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะครับ บรรยากาศอันนั้นก็พุ้นอยู่พุ้นก็เป็น ฝั่งพุ้นเป็น สปป.ลาวนะครับ น่าจะเป็นบ้านวังโพนะครับ ตรงข้ามหม่องนี้นะครับ คุณเห็นบ่ครับ บรรยากาศนะครับพุ้นนะครับ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ นำคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เห็นบักสาลีนะครับ นี่ครับ คุมหญ้านะครับ บ่ว่าสิใช้สารอะลาคอนะครับ ก็ดีคือกันนะครับ หรือว่าอะทาซีนก็ดีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับ